กำนันสวอง วงศ์สำราญนี่เกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมเนาะ 2482 นะลุงหว่องเนาะ
เออ
เกิดที่หม่องใดครับนี่
บ้านตลาด
เกิดไสมา
บ้านตลาด
บ้านตลาดทรายเนาะ
ตลาดทราย
มีพี่น้องจักคนครับ
เอ๊ะ
มีพี่น้อง
ร่วมกันแปดคน
ป๊าดติโถ ไล่บ่เบิดนะมั้งเนี่ย
โอ้ย
กำนันสวองนี่เป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
คนที่
หนึ่ง ที่ให้ฟังเนี่ย
ครับ
เอา
หนึ่ง คนแรกลุงฮอง
ครับ
สอง ยายทอง
ครับ
สาม ลุงวอง
ครับ
สี่ อาจารย์รอง
ครับ
ห้า ลุงขาว
ครับ
แล้วก็หก ลุง
กำนันสวอง ลุงหวองครับ
เจ็ด อาอ่อน
มาเลยมา อาอ่อน
ครับ
เจ็ดสิ แปด อาฟอน
เออ ครับ
คนละเก้า อัน เอาอันนั้น แปดอาอ่อนเนาะ
ครับ
เก้าอาฟอนเพิ่น
เออ ติ โอ้ เก้า โอ้ ครับ ครับ
ป้าด ตะกี้ลูก
ป๊าดติโถ ตกลง
แต่บัดนั้นพ่อแม่ก็เลี้ยงลูกใหญ่ตาเอ้ย
ครับ ตกลงก็คือเก้าคนนะ เสร็จแล้วก็เลยมาแต่งงานกับนะครับ คุณยาย ป้าขยุดนะ นะครับ แต่งงาน พ.ศ. เท่าไหร่ จำได้ปะครับ
04
04 นะ 2504 นะ
2504
อ๋อ แต่งอยู่นี่นะครับเนี่ย
เดือน
มาเป็นเขยบ้านหัน
เขยบ้านหันพ่อ
เออ นะครับ
แม่คำนัก
พ่อบุญมีกับแม่คำนักนะ ครับ ปู่บุญมี ผมก็ต้องเป็นปู่บุญมีกับ
พ่อสว่างอะมีลูกสามคน
ยายคำนัก กำนันสวองมีลูกสามคนนะ
สามคน
ครับ มีลูกสามคนนะครับ
ภิรมย์พร มยุรี
ภิรมย์พร มยุรี สิทธิพงษ์นะ สามคน อ๋อ ครับ ครับ แล้วก็เริ่ม จุดเริ่มต้นน่ะคือเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนบ่ครับ เป็นบ่จั่งใด
ผู้ใหญ่บ้าน
ที่ พ.ศ. เท่าใดเนี่ย พ.ศ. เท่าใด
เอา
ผมมาเลือกเป็นกรรมการสภาตำบลปี
สภาตำบลก่อน
2018
ที่ 2518 เป็นกรรมการสภาตำบลนะ แต่ก่อนนะ
เออ
ยังบ่มี อบต. สมัยก่อนนะ กรรมการสภาตำบลก่อน 2518 แล้วรับเป็นผู้ใหญ่บ้าน พ.ศ. เท่าใดครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน พ.ศ. 2222.
อ๋อ 2522 อ๋อ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ พ.ศ. 2522 อ๋อ
เออ
ครับ
มาเป็นกำนันใหม่
ครับ กำนัน พ.ศ.
พ.ศ. 2400 เออ 582
2510 เท่าไหร่
82
แม่นบ่ลุง
แม่นว่า
แต่2522นี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มาเป็นกำนันทีหลังเนาะ2500เท่าไหร่4 4 42ติ
ที่ว่าให้ฟัง
ครับ
หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน2542
อ๋ออ๋อครับครับ
522ไป
อ๋อ22เป็นผู้ใหญ่บ้าน ครับ
ต่อมาอีก มาปี2582เป็นกำนัน
กำนันอ๋อครับเป็นกำนัน นะครับ เป็นกำนันอยู่จักปีครับนี่กำนันอยู่จักปีฮึ
โอ้ฮอดที่สามเรียงออกไหม
ที่2543ก็เกษียณนะ ครับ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 อ๋อเกษียณนะครับ เกษียณผลงานที่เฮ็ดสร้างไว้ก็ตั้งแต่พัฒนาตั้งแต่ขุดคูคลองถนนเพียนะ
อืม
นะครับ ถ้าเกิดพี่น้องเห็นชัดๆเห็นที่เห็นเป็นโครงการใหญ่ๆก็มีนี่แหละ ขุดลอกสระหนองอีเรื่องนะ
อืม
ขุดลอก
เอาแม่งประปาไว้คนใต้เลย
ครับเออทำระบบน้ำประปา
อืม
มาพัฒนาวัดป่านะ
อืม
ครับนะครับ ไปพัฒนาโรงเรียนบ้านหันวิทยา
อืม
โอ้คุณน่ะยุคบุกเบิก
อืม
นะครับมาเริ่มยุคนั้นก็เฮ็ดเอาอบตนะ
เออ
อบตแรกๆนี่นะครับ ที่เขาออกพระราชบัญญัติในองค์การบริหารส่วนตำบลน่ะเป็นยุคใหม่ๆเลยนะ
เออ
หาสถานที่ตั้ง
อืม
นะครับนั่นนะครับ ยุคบรรหารมั้งผลักดันตอนนั้นพรบ
เออ
นะครับนั่นแหละเกิดอบตขึ้นมาก็ต้องหาสถานที่แต่ก่อนก็ต้องอาศัยกำนันนะครับแต่ก่อนน่ะกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ
นั่นนะ
ประสานกับผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าอบตยังบ่มี
อืม
เนี่ยค่อยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับเนี่ยโอ้
ประกาศวันที่ 29 มีนา
ครับ
2500เนี่ยเนี่ย49
ที่มา149
39
เรา39โอ้เนี่ยลุงหวังรู้ว่าผมไปถ่ายรูปอยู่หันน่ะ
เอ๊ะ
เป็นรูปถ่ายไอ้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัน2539
เออ
เห็นไอ้รูปไอ้สจศาสตร์ติสจศาสตร์เป็นสจก่อนเนาะแล้วค่อยมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหันเนาะ
เออ
คนแรกบ่เหรอ
เอ้ย
ไอ้นายกศาสตร์เนี่ยเป็นนายกตำบลอบตคนแรกบ่
ของลุงเราก็เป็นคนแรกอะ
ลุงเป็นคนแรกติเอ้าติ
อืม
โอ้เนี่ยโอ้ติ
ลูกนายสองงงสองล้านเนาะ
ติเป็นนายก
ยกคนแรก
นายกอบตคนแรกติเนี่ย
เออ
โอ้โถป้าผมลืมเนี่ยป้าผมลืม
อืม
ผมยังเข้าใจว่าเป็นไอ้
บ่ได้ถามก่อนสิ
นายกศาสตร์ได้เนี่ย
จะเป็นมาที่สอง
ติเป็นสมัยที่สองติ
อืม
ลุงนี่อ๋อโอ้ต้องเรียกโอ้ผมก็ติดแต่เอิ้นกำนันถวองทำร้านติดได้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วบางที่เขาต้องเอิ้นตำแหน่งเอิ้นตำแหน่งที่ นี่แหละนะครับนายกอบตเนี่ย อดีตนายกอบตตำบลบ้านหันคนแรกดิ
อืม
กำนันสวอง วงสำราญน่ะ
อืม
โอ้บ่รู้เด้ลุงอ่ะผมลืมไปนั่นน่ะลืมไปผมอ่ะ เด็กเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับเนี่ยเกียรติประวัติ แน่นอนนะเรานะ หายากเนี่ยลุงที่เฮ็ดแบบ นี่บอกตรงเลยเนี่ย
เออแม่นอีหลี
เป็นตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
แม่น แม่น
แล้วก็มาเป็นนายก
อืม
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหันเนี่ย ยากยากยากแล้วเราก็เป็นคน บ้านตลาดทราย นะครับแต่ว่าก็มา สร้างความเจริญให้กับ หมู่ห้า เนาะ
อืม
โอ้ยเฮ็ดตัวที่แล้วว่าอยู่บ้านจักเทื่อ
หมู่ห้า ครับครับแล้วก็นี่แหละครับตำบลบ้านหันนี่แหละเพราะว่ากำนันแต่ก่อนต้องเบิ่งเบิดทุกหมู่บ้านเนี่ยนะ
อืม
โอ้แน่นอนแน่นอนแต่ยุคแต่ก่อนเนี่ยผู้ใดว่าเด็ดขาดนี่ปกครองบ่อยู่เด้
บ่
ปกครองลูกบ้านบ่ได้เด้แต่ก่อนนั่นลุงหวังแม่นบ่
แม่น
แต่ก่อนเนี่ยผู้ใดจะมาประนีประนอมว่าเอ้ยเอาถ้าที่บ่ได้ดอกบ่ได้เอาเลยน่ะ
บ่ได้บ่ได้
ต้องเด็ดขาดต้องค่อยที่งานค่อยจะเดิน
ตัวแก้เลยล่ะ
เออ
อืมแม่นบ่
ที่มาโอ้ยอ้บ่ได้เด้ โอ้แน่นอนแน่นอนยุคสมัยก่อนยอมรับอยู่ว่าไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านมีบทบาทสำคัญในการ ขับเคลื่อนสังคมเนี่ยแต่ก่อนครับ
เรามีบทบาทอีหลี
อ่า
รอนล่ะผู้ใดก็บ่คือมันเถาะบทบาท
ครับ
ว่าได้นั่นเบิดทุกบ้าน
เออเพราะ ว่าเป็นตัวแทนของ
อืมเห็นว่าบ่ได้
แต่ก่อน หน่วยงานเนี่ยมันขึ้นตรงกับอำเภอเบิดแล้วก็ ส่วนของไอ้เนี่ยหมู่บ้านก็มีกับผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่เด้อตัวขับเคลื่อนน่ะ
น่ะ
เป็นทุกอย่างเลย นะครับเป็นทุกอย่างแต่ก่อนเนี่ยการขับเคลื่อนชุมชนน่ะ
บ่ได้อยู่บ้านแม่งแท้ว่า
ครับ กำนันสวองวงสำราญนะครับเนี่ย ปัจจุบันนี้อายุ 84 ปีครับครบเมื่อไปวันที่ 6 สิงหาคม 2566 นะครับ
อืม
มื้อนี้วันที่ 22วะเนี่ย
อืม
มื้อนี้ นายกทักษิณนะครับ เดินทางกลับมาฮอดประเทศไทยตอน 9 โมงเช้าครับรถไอ้เครื่องบินมาลงจอดอยู่สนามบินดอนเมืองเนี่ยคนไปรับ
โอ
เพิ่นนะครับเข้าสู่กระบวนการ
้ ไปฮับหลายบ่
โอ้หลายครับหลายหลายเต็มสนามบินเลย
โอ้
เออเต็มสนามบินเลยนะ
บ่ได้เบิ่งบ่มีโทรทัศน์เบิ่งมันบ่มีนั่น
ครับ เพิ่นก็ออกจากประเทศไทยไป 17 ปีครับบ่ได้กลับบ้านนะ
โอ้เฒ่าหลายบ่ล่ะ
ครับ
เฒ่าหลายบ่
โอ้เกิดปีฉลูครับฉลู
โอ้
ฉลูไอ้
ทวดฉลู
ครับ
ฉลูน้อยฉลูใหญ่เนาะฉลูใหญ่เนาะ
ครับฉลู เอ้60หรือ70กว่าฮะ
80
8 82
8
เกิดก่อนลุงตินะเดือนนั้นนึงว่า
8 เกิดปีจะรู้ความกูเลยเนี่ย
บ่แม่น เกิดปีฉลู
พร้อมหรือพร้อมคุยบ่หรือ
อืม
คุยบ่หรือ
ที่
เกิด6เกิด90
อืม
ครับ
อืม
อาจจะแม่นอาจจะแม่น
โอ้ ได้เข้ามาในเมืองไทยแล้วว่าติ
ครับมาลงตอนเครื่องบินตอน9
โอ้โอ้
โมงเช้าเนี่ยครับเนี่ยเข้าสู่กระบวนการเพราะว่าเพิ่นมีคดี
อืม
นะครับ อยู่สามสี่คดีว่าครับ เข้าสู่กระบวนการน่ะ คือตอนนั้น ตอนนี้คือคิดใช่ว่าทำใจได้แล้วนะ
โอ้
ทำใจได้แล้ว คิดฮอดบ้านเด้อ เป็นใดเป็นกันนะมาลุง
ติดคุกก็ติดคุกกันด้วยสิ
ครับ เป็นหยังก็เป็น บ่ย้านดอกครับ ตอนนี้คือ
ว่าจังใดเว้ย
เข้าสู่กระบวนการแล้ว บ้านเมืองก็สงบแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมีการโหวตเลือกนายก เถียงกันอยู่ 3 เดือนแล้วว่าจักไผผู้นั้นก็บ่ได้ ผู้นี้ก็บ่ได้นะ มื้อนี้แหละครับ เขาสิโหวตตอนบ่ายๆ
โอ้ย ว่า
ที่ยก
สิได้เนาะ
ครับ สิได้อยู่ดอกครับ เพราะว่าบ้านเมืองต้องมีรัฐบาลบริหารประเทศนะครับ 3 เดือนแล้วยังบ่มีรัฐบาลนะ
บ่ บ่
นายกประยุทธ์ก็เป็นรักษาการก็เฮ็ดหยังบ่ได้หลายนะ นะครับ เออ ครับ ครับ
โอ้ยเนาะ
นะครับ เห็นว่าบ่คือแต่เก่าแต่หลังซุมื้อนี้นะครับ สมัยแต่ก่อนนี่เฮ็ดหยังปุ๊บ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 เด้อ เรียบร้อย
โอ้ย
นะ ซุมื้อนี้นะครับ ยุคสมัยใหม่เนี่ย โอ้ย
มีแต่ค้านกับค้านกัน
ครับ มีแต่ค้านกันนะว่า ผู้นั้นก็บ่ดี ผู้นี้ก็บ่ดีนะครับ เห็นบ่เนี่ย แต่ว่าชาวบ้านเฮาต้องการรัฐบาลมาบริหารประเทศ ดูแลความสุขสงบ อยู่ดีกินดีนี่แหละบ้านเฮาครับ
แม่น
ครับ
มีหยังก็ให้มีมา หยังก็มีมา
ครับ แม่นๆ ต้องมีคนมาบริหารครับ
จั่งบ่มีเจ้ามีนาย
ความแตกต่างเด้ สมัยกับยุคสมัยเก่ากับสมัยใหม่นะ สมัยใหม่เพิ่นก็อ้างว่าต้องทันสมัยทันจั่งซี้นะ ครับ เออ นะครับ ทันสมัยก่อนเนี่ย พูดจากันประนีประนอมกัน ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับ มาเถียงกันเอาเป็นเอาตายคือสมัยนี้เด้อ สมัยนี้มันจะมายอมอย่างเดียวเด้อ โอ้ย ครับ แต่ความแตกต่างนะครับ ความแตกต่าง แล้วก็ปีนี้แล้งครับ ปีนี้ ปีนี้นาโคกก็หลายคนก็จ่มว่า โอ้ ซั่นดอก ข้าวสิตายเบิดแล้วป้า ปีนี้ นาโคกเด้อ นาทามเฮายังไคอยู่ ของเฮาเนี่ยไคอยู่ ซุมพรมสูบให้ลุง น้ำอยู่ในคลองน้อยเนี่ยบ่มีน้ำดอก
โอ้
ของนาเฮานี่ โอ้ ไคแน่ ไอ้เทวดาซอยเฮาอยู่
บ่มีทะเลที่ฮ่อง
ฮ่องน้อยบ่ค่อยมีครับ บ่มีแล้ว ผมก็สูบขึ้นไว้เรื่อย แล้วก็ซุมพรมสูบให้เฮาเด้อ น้ำซึมหันเบิดน่ะลุง ผมปรับไฮ่เทิงเนี่ยเป็นสองแถวเด้อ ของเก่ามันจะมีไฮ่เขินอยู่เนี่ย ผมปรับเป็นสองแถวแล้ว โอ้ ซุมื้อนี้ง่ายหลาย
น้ำพรมน้ำมันใดผู้ใดผู้ใดเทิง
น่ะ ผมไปไล่ดินอยู่ตั้งสองสามรอบแล้วน่ะ โตไฮ่เขินน่ะลุง ไฮ่เขินสูงๆ อะนะ สามรอบเนี่ย รอบนี้ยังค่อยไคแน่ ก็ยังบ่ร้อย อีกน้อยหนึ่ง เดี๋ยวปีหน้าไปไล่อีก เนี่ย มันพอน้ำมันเสมอ มันเฮ็ดง่ายที่เนี่ย
นั่นแหละ
เออ ปรับให้มันเฮ็ดง่ายเนาะ จะไปแบกท่อเครื่องน้อยไปถอยน้ำขึ้นมาไว้ดอก คันนั้นแม่นเนาะ ปรับเอานะครับ เฮ็ดแปลงบนน่ะ เฮ็ดหอมมะลิ 105 นะป้าเนาะ ตรงล่างก็เฮ็ดข้าวเหนียวครับ เอาไว้กิน เดี๋ยวเอาข้าวใหม่มาให้กินนะลุงเด้อ
เออ
โอ้ย แข็งแรงแต่ว่าเวียงนะเว้ย โอ้ย อารักษ์ว่า โอ้ย นอนนอนแล้วซั่น โอ้ย เห็นบ่น่ะ ผมก็เห็นลาวอยู่น่ะ ว่าสิมา ว่าสิมาก็ โอ้ ซั่นดอก ไปหาลุงบอกกันนะ ดอก เอาข้าวเหนียวมาให้ลาวพร้อม โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวเปลือกตอนนี้ลุง ข้าวขึ้นเด้อนั่นนี่
โอ้
ครับ ข้าวขึ้นตอนนี้ ข้าวเปลือก ข้าวเหนียวกับข้าวหกเนี่ย พ่อค้าหน้าเข็มทองซื้อโล 15 บาทตอนนี้
โอ้
เพราะว่า
มันเป็นขึ้นยัง
มันแล้ง ซั่นเขาว่าจั่งซี้ เขาว่าประเทศอินเดียนี่ส่งข้าวออกบ่ได้ มันแล้ง
เออ
เขาบ่ให้ส่งออกข้าว เขาย้านข้าวในประเทศบ่พอกิน เวียดนามก็ย้านข้าวบ่พอกินกัน ก็สิลดส่งออกซี้นะ เนี่ย ชาวบ้าน ชาวพ่อค้าพวกหยัง ก็เลยซื้อข้าวกันเนี่ยนะ
ขึ้นเนี่ยมันขึ้นได้ ชาวนา
ครับ ที่มีข้าวใส่ตอนนี้ป้า
บอกว่าเพิ่นว่า
บ้านเฮาอะ
ขึ้นไปเรื่อย มันจะลง ลง ลงฮ้อนหลายๆ
ครับ
ขายบ่ได้
เนี่ย ครับ มื้อนี้ผมก็จ้างไอ้ชัยเนี่ยไปฉีดยาให้ครับ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ มันมีหญ้าให้ขึ้นๆ น้ำมาฮอดอะ ครับ ครับ ฉีดยาให้นะครับ มื้อนี้ก็เลยเนี่ยถือโอกาสมา โอ้ มาคุยกับนะครับ นายกองค์การบริหารเนาะ อดีตนะ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัน คนแรก เอา คนแรกอะ พ.ศ. ไทยลุงจำได้ปะ
คนแรก
39 นี่บ่ หรือ เห็นปะ เป็นนายก พ.ศ. เท่าใด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหันน่ะ พ.ศ. เท่าใด
คนแรก คนแรกเลยนะ
39 ปะ พ.ศ. 39 ปะ
39 ประกาศวันที่ 24 มีนา
โอ้ แม่นอีหลีอะ ผมไปเบิ่งรูปอยู่หั่นน่ะ เขียนรูปถ่ายไว้อยู่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัน 2539 ท่านลุง
ก็ได้รูปเขา
แม่นอีหลีอะ
รูปอยู่หั่นเหรอ
เราก็จำได้นะป้า
จำได้เบิด
โอ้ แน่นอนขนาดเลย ผมลืมเรื่องนี้เลยลุง เรื่องที่ว่าลุงเป็นกำนัน เอ้ย เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหันคนแรกเนี่ย ผมลืมเรื่องเนี่ย จำได้แต่ว่าเป็นกำนันนี่แหละ กำนันนะ กำนันแหนบทองนี่แหละ จำได้อยู่เรื่องเนี่ยนะครับ แน่นอนขนาดเลย โอ้ ครับ ครับ บุกเบิกหนองอีเลิง
กำนันเย็นๆ
บุกเบิกวัดป่านะครับ บุพนิมิตสถิตธรรม บุกเบิกโรงเรียนมัธยมนะครับ บ้านหันวิทยา โรงเรียนโคกนะ
ปี 33
ครับ ปี 33 แล้วก็มาบุกเบิกนะครับ นี่แหละ สร้างนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัน หรือ อบต. เนี่ย อยู่หนองสมพงษ์เนี่ย สมัยเด็กน้อยไปแล่นเล่นหนองสมพงษ์อ่ะ กินหมากเล็บแมวอ่ะ โอ้ ครับ นี่ครับ ปี 2539 ไอ้สร้างวัดป่า พ.ศ. ไทยรุ่น จำได้บ่ สร้างวัดป่า สร้างวัดป่า พ.ศ. เท่าใด ตอนบุกเบิกอ่ะ
บุกเบิกอะ ปี 2441
ติ
วันปีใหม่ 40 ไปได้ที่วันปิยมหาราช
ที่ 2541 บ่ 2541 หรือเท่าใด
นั่นละ มันปิยมหาราช
2541 นะ
มันปิยมหาราช
อ๋อ ครับ 23 ตุลาคม
เออ
2541 บุกเบิกนะครับ สร้างวัดป่านะครับ บุพนิมิตรสถิตธรรม วัดนะครับ วัดป่า
นั่นละ
ครับ ครับ
วันที่ 23 ตุลา
23 ตุลาคม 2541 โอ้ ช่วงเป็นกำนันนะลุงนั่นน่ะ
เป็นแล้ว
เป็นกำนันแหนบทองที่นั่นมันติเนี่ย เป็นผู้ใหญ่บ้าน 2522 เป็นกำนัน 2541 ติฮะ นั่นว่ากำนันเป็น พ.ศ. ใดนะกำนัน
อัน 2582
ครับ โอ้ ครับ
อันตรงนี้ไปฮับจากลูกมาอยู่ล่ะ
ติ อ๋อ เรื่องนี้ก็คือ ปู่มีเนี่ย ปู่มีไปฮับหลวงพ่อบรรลุมาอยู่วัด วัดสมบูรณ์ วัดสมบูรณ์
มีพระคำสิงห์
ครับ
มีทะเล
ครับ
แล้วก็อันตรงนี้
ครับ อ๋อ นั่นคือไปรับหลวง
หลวงพ่อบุญรักษ์ บุญรักษ์ วรลักษณ์
ครับ พระครู
พระครูวรลักษณ์
ปู่มีมาฮับอยู่วัดสมบูรณ์
ผมไปฮับพุ้นล่ะ
ติ ลุงหวองติไปนำอ่ะ
หนองบัวแดง
บ่ หนองบัวแดงพุ้นล่ะ
อ๋อ ไปฮับอยู่หนองบัวแดงมา ไปอยู่วัดในบ้าน วัดสมบูรณ์ แล้วอยู่พระนี่น่ะ หลวงพ่อที่มาอยู่ซุมื้อเนี่ย หลวงพ่อวัดป่าผู้ใดนิมนต์มา
ไหน
พ่อปีเหรอ
ติ หลวงพ่อบุญทันเนี่ย ผู้ใดไปฮับมาจากไส
เออ รู้แล้ว
ติ
ไปสองเที่ยวสามเที่ยว
ตัวตั้งตัวตีแค่ๆ เออ
ติ ท่านกำนันสวองเนี่ยติ นายกสวองเนี่ยเป็นคนไปฮับหลวงพ่อบุญทันมาติ ฮับมาจากไสครับ
ฮับมาจากบ้านหนองกุง
บ้านหนองกุง เพิ่นก็อยู่ตั้งแต่พุ้นว่า จำได้ว่า พ.ศ. เท่าใดไปฮับมาอยู่อะ
ฮับไปอยู่อะ
ครับ หลวงพ่อบุญทันนิมนต์มา พ.ศ. เท่าใดนิมนต์พ่อบุญทันมาอยู่อะ
วันที่ 1 มกรา
1 มกรา
41 40 สิฮะ
41
41 ก็ โอ้ ยุคกับบุกเบิกป่า วัดป่าก็ไปฮับมาเลยติ
เออ
ป๊าดติโถ กุฏิมีบ่ล่ะ ไปฮับมาน่ะ
บ่
มุงหญ้า
ติ ป๊าดติโถ เพิ่นก็ยังมาติครับเนี่ย
บุกศาลาน้อย กูละห้องมาห้องให้อยู่เอา
เอ้า สร้างว่าแท้ ป๊าดติโถ ผมนึกว่าเฮ็ดเป็นบ้านเป็นหยังให้เพิ่นเป็นเข้มแข็ง
ไผหน้าไผขา
ติ เอ้า ติป้า เพิ่นก็บ่อยู่ติป้า เพิ่นบ่ถามติว่า
ไผหน้าก็เอาฟาดแอ้มก็เอาฟาด
ติ ไปมนต์มาจั่งใดเนี่ย เพิ่นคือมาเนี่ย
หมุนมาก่อนเหรอ
บางคนไปติเขาเฮ็ดที่อยู่ให้ติ
หมุนมาก่อนเหรอ
โอ้ยผู้ใดบางทีไปนิมนต์เพิ่นมานี่เพิ่นเบิ่งก่อน เป็นตาอยู่บ่เฮ็ด
เอามาเบิ่ง
กุฏิเป็นจั่งใด <laughs> ถ้าว่าวัดใหม่ยังบ่เฮ็ดหยังเลยนี่
เอาเรามาเบิ่ง
หายากเด้อคนสิมา
เอาเรามาเบิ่งก่อน
ติมาเบิ่งก่อนติ
มาอยู่ได้กับฟ้าพากันเฮ็ดหญ้าเฮ็ดค้างอยู่บ่ล่ะ
เด้อ อ๋อ1 มกราคม 2541ติ
มีอยู่ก็ไปหับเอา
ครับ
ว่า
ติโอ้สร้างว่าแท้ครับเนี่ย
อยู่แล้ว
จุดเริ่มต้นเดี๋ยวมื้อหลังสิไปคุยกับหลวงพ่อบุญทัน
นั่นเหรอ
ที่เว้าเรื่องนี่แหละเรื่องจุดเริ่มต้น
คุยแล้วจำได้บ่คุยแล้วก็จำได้บ่
เออ คือจั่งมาจั่งใดน่ะไปนิมนต์มาแล้วก็เป็นวัดเป็นหยังบุกเบิกว่าเฮ็ดกุฏิ
หันมันมาเรื่องแรกก็เป็นเด้อ
เออ เออมันตามาเนี่ยนะคันมาเบิ่งแล้วโอ้โหมีแต่ป่ามีหยังมาก่อกุฏิมุงผ้าหญ้าให้เนี่ยว่าเป็นผมเนี่ยเว้าตรงว่า
อืม
คันคนบ่สมถะ บ่อยู่เดะน่ะ
แม่นแล้ว
แม่นบ่ครับ โอ้ แม่นครับแม่นอีก
เอาเรามาเบิ่งเอาเรามาเบิ่งแล้วก็ว่าอยู่ได้
ครับ
ก็ขึ้นเอาของอีกรอบนึงอีกขึ้นเอาของก็พากันไผหน้าไผขา
ติ
เฮ็ดมาอย่างนี้เสาสี่ต้นก็ค่อยแค่น่ะ
ครับ
มันนอนผู้เดียวน่ะ
ติ จุดเริ่มต้นนะครับนะ
เริ่มต้นน่ะ
ของการ สร้างวัดป่านะครับ แต่ก่อนนี่เอิ้นผีป่าช้าเนาะ
อืม
เอิ้นดอนนะครับโอ้ยครับ
เอิ้นภาษาเอิ้นหยอนเอิ้น
พัฒนาจนเป็นวัดซุมื้อนี้มีต้นไม้ต้นไหลมีเมรุ นะครับ
เห็นบ่
ครับ
ลุงเบียวมันจะเข้ากาวทำมาปลูก
เอาไปเอาปลูกเอาต้นไม้มาปลูกอีกแล้วกันน่ะ
ติ ติอ๋อแม่นๆครับเอาไม้มาปลูกอีก
ตา ต้นไม้ปลูกเต็ม
มัน
พื้น
ครับ
เป็นบ่น่ะ
ครับ
มันกระดูกมีต้องมียักษ์ต้องมีด้วยนะมาปลูก
ติอ๋อครับ เนี่ยโอ
มัน้อยู่ได้
ครับ
มันอยู่ได้อยู่แต่น่ากันนี่อ่ะ
เนาะ
อืม
1 มกราที่เราจำได้เลยนะครับ
อีบิดาก็อยู่ไปที่ไหนเด้อ
นายกสวองเนี่ย
บอก
นะครับ1 มกราคม 2541
อืม
โถนิมนต์มาติ จนทุกมื้อนี้นะครับเนาะนะครับ
พ่อมันป้าก็ไป จำศีลปี40
ครับ
40แล้วเขากันไปจำศีลเอาไม่ออกไปหลาย
เออ ครับ
อืม
อัน
ไม่ออกข่าวอะไร
นี้ ผู้น้องเขย เอาผ้าป่ามาให้ เฮ็ดบุญกฐินผ้าป่า
ครับ
เอามาให้กันฉัน ที่สั่งกุฏิขึ้นมา
อืม
ติอ๋อ
น้องเคยแล้วออกเอาป้ามาหา
ติอ๋อ
ที่โอนกลับมาสมทบอีก
ครับน้องเคย
แล้ว
นายกสว่างวงศ์สำราญ
มันจะแต่ก็
ครับ
มันก็อยู่น่ะ
ครับ
เลี้ยงปลาน่ะ
มันหยังก็ไปอยู่เลี้ยงปลา ไปอยู่ไสก็ว่า อิหยังก็เอิ้นหยัง
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรามันก็เอาผ้าป่ากฐินมาเหรอ
ครับ ปีนั้นนะลุงนะ ปีนั้นมาสร้างเมรุบ่เหรอ
เออ มาสร้างเมรุแล้ว
เฮ็ดเมรุไปปรับปรุงอยู่แล้ว ปรับปรุงมั้ง
มา
ติ
นี่แหละ
ครับ ครับ
เรื่องของชาวบ้านเฮาล่ะ
ครับ ครับ ชาวบ้านเฮา ครับ เนี่ย ช่วยกันจนจะเป็นวัดขึ้นมาซุมื้อนี้นะลุงหว่องนะ ครับ โอ้ ครับ
มึงเอาฮอดต้นมะพร้าวมาปลูก
เออ ครับ แม่นครับ แม่น ดีครับ มะพร้าวอะ อ๋อ ครับ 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 มะพร้าว นายกสวอง วงศ์สำราญนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัน คนแรกเถอะ โอ้ ปี 2539 แล้วผมเห็น เนี่ย เห็นใน สจ.ศาสตร์เป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนเป็น สจ. แล้วค่อยมาเป็น อบต. ติฮะ แม่นบ่
คือจั่งซี้เป็นผู้ใหญ่บ้านก่อน
ครับ
บัดนี้ลาออกจากผู้ใหญ่บ้านมาสมัคร สจ.
สจ. เนาะ ครับ ยุคนั้นน่ะ เออ ครับ ตอนนั้นผมเว้าตรงๆ เลยนะ ผมว่าดังอยู่สองคนนี่แหละ เอา ทั้ง สจ. ศาสตร์กับกำนันสวองนี่แหละ เอา ยุคนั้นเนาะ
ใช่ล่ะค่ะ
แต่ว่าที่นี่กำนันสวองเนี่ยมาเป็นนายกก่อน สจ. ศาสตร์ติฮะ
โอ้ย เป็นก่อน
เป็นก่อนเนาะ โอ้ มาเป็นนายก อบต. นะครับ ก่อน
ยินบ่
ครับ
ทั้งรัฐบาลนี่ใช้หมวกสองใบมัน
เออ แม่นครับ แม่น โอ้ รับรู้แท้กำนันสวองเนี่ย โอ้
โอ้ย นี่ โอ้ย ไม่ล้างมือออกหรอก
ครับ
มาเบิดแล้ว
ครับ บ่ลืมดอกครับ
คือบ้านทุกมื้อทุกมื้อสำบาย
สบายแล้วเนาะ บ่คือสมัยเก่า โอ้ย ซุมื้อนี้ บ่คือสมัยเก่า สมัยเก่านี่งานหลายเด้อครับ แล้วก็ต้องใช้กำลังหลายแต่ก่อนน่ะ เออ ต้องครับ สมัยก่อนเนี่ยใช้
เบิ่งบ้านเอา
นะครับ
ป่าอึมครึมกันน่ะ
ครับ
เอาออกก็ต้นแจ้งกลางทางต้นหมดแม่อื้อคือแบบรถมันตก
คนกล้าไปอยู่เลย
ครับ
สามในเข็มมันน่ะ
เออ ประสานงานนะ แต่ก่อนต้องมีบารมีเด้ คนเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านน่ะต้องมีบารมีคักเด้ เพราะว่ามันต้องประสานงานกับนายอำเภอ นายอำเภอนี่ต้องมอบหมายให้เลย เอา ยกกัก ยกโทรศัพท์กึบเดียวหรือไปหากันเนี่ย เอา จัดการเลย ตัวแทนนะครับ ต้องเป็นซั่นเด้นะครับ เออ บทบาทกำนันผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนนะ โอ้ย บาทหลายครับ
ยามมื้อคืนก็บ่อยู่บ้านอยู่หยัง
เออ
ไปกวาดรอบบ้านรอบเมือง
ครับ ไปตรวจน่ะเป็นทุกอย่างอะ
ผู้ชาย
ครับ กำลังเจ้าหน้าที่แต่ก่อนกับ นะครับ ก็บ่มีหลายนะครับ อาศัยเนี่ย อาศัยผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยแต่ก่อนครับเนี่ย นะครับ โอ้ เนี่ยครับเนี่ย
ที่อัน อำเภอเกษตรขึ้นตรงต่ออำเภอภูเขียวเหรอ
นั่นแม่นความแม่นอีหลีนะลุงนะลุงนะ แต่ก่อนก็คือนี่แหละ
นั่นแหละ
อำเภอเกษตรสมบูรณ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอภูเขียวแม่นบ่
โอ้ย ขึ้นตรงต่อพุ่นน่ะ
แต่ก่อนเนี่ยอำเภอภูเขียวกับ แต่ก่อนชื่ออำเภอภูเขียว มาเปลี่ยนเป็นอำเภอผักปัง แล้วมาเปลี่ยนเป็นอำเภอภูเขียวอีกทีหนึ่งเด้อ
เออ
แม่นบ่
แม่น
แม่นตอนนั้นน่ะ เนี่ยผมอ่านหนังสือมาเนี่ย เนี่ย แล้วก็ค่อยมาแยก
แม่นบ่
ครับ
ตำบลผักปัง
ตำบลผักปัง นั่นล่ะครับ แม่นครับ แม่น แม่น อำเภอเกษตรสมบูรณ์นี่ตั้ง พ.ศ. เท่าไหร่ลุงพอจำได้บ่ เอ้า
เกษตรสมบูรณ์
ครับ ตั้งอำเภอ
ตั้งอำเภอเนี่ยที่สุดนะ
ครับ
1441
ที่ อ๋อ
ปัจจุบันเลยบัด เป็นปัจจุบัน
ครับ ปัจจุบันนะครับเนาะ ครับ ครับ
เป็นปัจจุบันเลยบัด นายเมธเทพ รัตนโกสุม
ครับ
โอ้ย นายสุเมธ แสงนิ่มนวล
สุเมธเหรอ นาย
สุเมธ แสงนิ่มนวล
ครับ
มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ไปรอพระไกร
ครับ
ไปรอพระไกรพุ่น ตำบล อำเภอศรีราชา ตำบล
เออ
ท่าพระ
โอ้ ตำบลท่าพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ
ชลบุรี
โอ้ เราจำได้ต้นเนี่ยครับเนี่ย ตำบลท่าพระ อำเภอศรีราชา ไปรอรูปพระไกรศรีนาถมา
ได้
มาตั้ง
ตั้งที่มือ
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นไปรอ
ครับ
ไปวันที่ 2537
37
เวลา 3 ทุ่มออกเดินทางรถบัสสามคัน
ครับ โอ้ ไปรอพระไกร อยู่ที่ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ในปี 2537 โอ้ เราจำได้เบิดแล้วครับเนี่ย
มันจำได้เบิดแล้ว
แน่นอนนะ ความจำเราดีเลยฮะ
ป้าจำได้เบิด
โอ้ เก่ง เก่ง เก่งครับผม
อ๋อ จำได้เบิดจ้ะ
ครับ ครับ สุดยอด สุดยอดเลย โอ้
ความจำดีโพด
ครับ ตอนนั้นนะครับ โอ้ เดี๋ยวครับ เก่ง เก่ง เอาแข็งแรงนะลุงเด้อ โอ้ อย่ากินน้ำกินนมเข้าไปหลายๆ เนี่ย โอ้ ลูก สร้างกุศลสร้างอิหยังไว้เนี่ย เอา
ได้อายุจำเนี่ยมันอยู่แล้วแต่
แม่น แม่น
ไปละละจ้า
ครับ ถูกต้องแล้วครับเนี่ย สุดยอด สุดยอด เฮ็ดสร้างความดีไว้ บ่มาย้านจักหน่อยเนี่ย
แม่น
แม่นว่าเจ้าว่ามาลุงวัง นึกถึงอิหยัง มีแต่รอยมือรอยตีน เนี่ย ภาคภูมิใจ ลูกหลานภาคภูมิใจเด้ ลูกหลานนำก้นเนี่ยภาคภูมิใจ
ประวัติมีเบิดแล้ว ประวัติเรา
แม่น มีเบิดครับ ผู้ใดจะบ่ฮู้จัก ฮู้เบิดครับ
ประวัติบ้านหันบ้าน
เออ โอ้ย ครับ บ่ต้องย้านเลย ครับ
แขนแม่เคยเป็นปึก
เห็นบ่
ครับ
คนดังของหมู่บ้าน
แม่นถูกต้องบ่แม่นของหมู่บ้านอย่างเดียวของ
มานี่คนดัง
อำเภอของจังหวัดเนี่ยลุงหวองเนี่ย
คนดังของตำบล
ของตำบล ของอำเภอ
คนดังของอำเภอเกษตร
อำเภอเกษตรสมบูรณ์บ้านเฮานี่ สุดยอด
ความดัง สุดยอดสุดท้ายที่จังหวัด
ครับของจังหวัดแม่นครับแม่นแม่น บ่มีหยังที่น่าอยู่เท่าบ้านเฮาดอกครับเนี่ยเอา
เอา ฉะนั้นคนก็
อำเภอเกษตรสมบูรณ์เนี่ย
นี่บ่
ครับ
ฉะนั้น ไปประชุมหัวหน้า พวกหัวหน้าทุนหลายๆประชุมคนเต็ม
ครับ เจ้ เออครับครับแม่นแม่น
อันนี้
ภาคภูมิใจ
ใจขึ้น ท่านกำนันสอยท่าน
อา ครับ
ท่านกำนันสอย
ครับกำนันสวองวงสำราญ
มันนี่ คือผมว่านักพัฒนาเก่งนะท่าน
ครับ
ว่า
อา เขาได้ยินชื่อ
ชื่อจะชื่อกำนันสวองวงสำราญนักพัฒนาเก่ง
ครับ
ผมว่านักพัฒนาเก่ง
อืม
ผมต้องฉายากำนันสวอยท่าน
ครับอืม
โชว์ตัวหน่อยที่ท่าน
ครับ
ขึ้นตบมือโป้
โบกมือแม่นแล้วได้ยินแต่ชื่อโชว์ให้เขาเห็นน่ะ
เออ
คนดีต้องชื่นชมนะเขาก็เฮ็ดถูกต้องนะครับเนี่ย
<laughs>
ให้ไม่ว่าเป็นตัวอย่างอะคนอื่นเอ้ากูจะเฮ็ดนำดู
เออ
เฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือได้รับการชื่นชมแม่นบ่
ว่าไป
เนี่ย หัวหน้าเพิ่นเจ้านายเพิ่นถูกต้องนะครับคนทำดีต้องชื่นชม
อืม
แล้วก็ให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่นจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานแม่นบ่ครับ อา ถูกต้องครับถูกต้องกำนันสวองวงสำราญนะครับ นะครับเกษียณตอนพ.ศ. 2543นะ
เออ
นะเกษียณกำนันนะครับ เกิดเมื่อปี 2482 ครับ
อืมเกิด
เป็นนายกนะครับเกิดนะครับ เกิดนู่นน่ะ6 สิงหาคม 2482
อืม
นะครับ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหันคนแรกเลย
คนแรก
2539
อืม
โอ้แน่นอนแน่นอนครับผมเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับ ปัจจุบันอายุ 84 ปีครับเนี่ย
อืม
สุดยอดเลยครับเนี่ย7 รอบ
เอามาเปิดใช้เคียง
อืม
ครับผม